ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ วันนี้สองผู้นำโลกครับ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ บอริส จอห์นสันยังอยู่ในห้อง ICU เป็นคืนที่สอง ขวามือนั่นคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา สองท่านนี้เป็นข่าวได้ตลอดเวลาครับ อาการของบอริส จอห์นสันนั้นก็น่าเป็นห่วงพอสมควร เพราะว่าหลังจากให้ออกซิเจนแล้ว คุณหมอก็ยังไม่วางใจ ให้เข้าห้อง Intensive Care Unit หรือห้อง ICU ให้รัฐมนตรีต่างประเทศโดมินิก ราบรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อาการอย่างนี้ความจริงส่งหมอไปดูแลที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้ แต่การที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแสดงว่าอาการค่อนข้างจะหนัก และคุณหมอของนายกอังกฤษก็คงไม่อยาก ที่จะต้องดูแล เคสที่อาจจะเหลือบ่ากว่าแรง เพราะอุปกรณ์โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญถ้าอาการของนายกจอห์นสัน ทรุดลงมากกว่านี้ Ventilator หรือ Respirator มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยอาการหนักนั้น สามารถ ที่จะรอดได้ ประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่ได้ป่วยครับ แต่ว่ามีปัญหาทางการเมืองกับเรื่อง ไวรัส อู่ฮั่นมากหรือไวรัส โควิด เพราะว่าอู่ฮั่นนั้นบัดนี้เลิกความเป็นอู่ฮั่นแล้วครับ อู่ฮั่นประกาศยกเลิก Lockdown ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 76 วันครับที่อู่ฮั่นอยู่ใต้ Lockdown ปิดเมืองปิดประเทศห้ามคนเข้าออกห้ามคนออกจากบ้าน แล้วก็ดูเหมือนจะได้ผลเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่เป็นศูนย์ครับทั้งมณฑลเหอเป่ยซึ่งมีอู่ฮั่นเป็นเมืองหลัก มีก่อนหน้านี้วันเดียวมีตัวเลขคนติดเชื้อใหม่32คนแต่ทั้งหมด 100% นี่มาจากข้างนอก ฉะนั้นอู่ฮั่นจึงมั่นใจพอสมควร Lockdown 76 วันนะครับไม่ใช่เบาๆ2 เดือนครึ่ง ดังนั้นใครที่คิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาของโควิด -19 ได้ด้วยวิธีการปิดเมืองอาทิตย์2อาทิตย์นั้นอาจจะต้องทบทวนใหม่ ถ้าต้องใช้มาตรการถึงขั้นนั้นถ้าหากประชาชนคนไทยไม่ร่วมมือกันจริงๆเนี่ย อาจจะต้องเจอกับ Lockdown ที่ยาวนานเหมือนอู่ฮั่นทีเดียว2 เดือนครึ่งครับ อู่ฮั่นวันนี้กลับมาสู่ภาวะ ปกติคนสามารถออกจากอู่ฮั่นได้เป็นครั้งแรกใน76วัน นี่คือปรากฏการณ์ที่จีนได้พิสูจน์ด้วยมาตรการเข้มข้นของตัวเองว่า ทำได้ ดีกว่าประเทศทางตะวันตกขณะที่ประเทศทางตะวันตกนั้นตัวเลขคนเสียชีวิตและคนติดเชื้อยังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วอเมริกาเองตอนนี้คนติดเชื้ออันดับหนึ่ง ตายไป เป็นหมื่นแล้วครับ อิตาลีสเปน สองประเทศนี้คนตายเกินหมื่น อังกฤษก็ไล่ขึ้นมาติดๆเยอรมันฝรั่งเศส อเมริกา สิ่งที่เกิดขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะเป็นผู้นำในยามวิกฤตนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากครับเพราะว่าทรัมป์ไม่ยอมเชื่อผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ แต่เชื่อที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ พยายามที่จะบอกว่าเราต้องกลับสู่ภาวะปกติให้เศรษฐกิจฟื้นขึ้นมา แต่ขณะเดียวกัน หมอของทรัมป์ ที่ปรึกษาด้านการแพทย์ของทรัมป์บอกว่าไม่ได้ ถ้าไม่สามารถที่จะสกัดการแพร่เชื้อได้ถ้าเศรษฐกิจ เรากลับมาอยู่ปกติแล้วก็ยุ่งเลยครับมันจะมีการแพร่เชื้อรอบ2รอบ3ทรัมป์เนี่ยต้องการเชื่อที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจมากกว่าด้านการแพทย์ แต่นี่เป็นสงครามสาธารณสุขสงครามสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นความเป็นผู้นำของทรัมป์จึงเข้าข่าย ของการที่ไม่ยอมรับความจริงทรัมป์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ WHO องค์การอนามัยโลก สาเสียเทเสียทีเดียวครับใช้คำว่า WHO blew it blew it แปลว่า ล้มเหลวไม่เป็นท่า และก็ยังขู่ด้วยนะครับตามสไตล์ทรัมป์ในฐานะที่ ตัวเองถือว่าเป็นคนให้เงินอุดหนุนกับสหประชาชาติและโดยเฉพาะองค์การอนามัยโลกทรัมป์ก็ขู่เลยครับว่า ถ้า WHO ทำหน้าที่อย่างนี้ รู้สึกจะเอียงข้างจีนมากกว่าอเมริกา แต่ว่าได้รับเงินจากอเมริกาสนับสนุน WHO มากกว่าอย่างนี้เราต้องพิจารณาทบทวนเงินอุดหนุนให้กับ WHO ทุกครั้งที่ทรัมป์มีข้อขัดแย้งไม่พอใจองค์การระหว่างประเทศทรัมป์จะขู่เรื่องเงินเป็นหลัก เป็นคนที่ไร้เสียซึ่งจริยธรรมและหลักการทางด้านศีลธรรมในยามวิกฤต นี่ก็สั่งห้ามบริษัทที่ผลิต หน้ากากโดยเฉพาะบริษัท 3M เนี่ยส่งออก แล้วกำลังทะเลาะกับแคนาดาเพื่อนบ้าน เพราะว่า นายกรัฐมนตรีของแคว้นออนทาริโอของแคนาดาออกมากล่าวหา อเมริกาเลยครับว่า ได้ปล้นเอาหน้ากาก3 ล้านชิ้น ระหว่างทางทั้งที่ทางแคนาดาได้สั่งไปที่บริษัทเอกชนคือ 3M แล้วแต่ทรัมป์สั่งห้ามระหว่างทาง ทั้งที่ว่าหน้ากากอนามัยนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่จะรักษาชีวิตของคนทรัมป์ให้รัฐมนตรีต่างประเทศไมค์พอมปิโอพูดยิ่งน่าเกลียดใหญ่เลยครับ ไมค์พอมปิโอบอกว่าต่อไปนี้อเมริกาจะเก็บเอาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ จะเป็นเครื่องฟอกอากาศ ให้อเมริกาใช้ก่อน ต้องมีพอก่อนถึงจะให้ส่งออก นี่หรือครับ คือบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา คือแสดงความเห็นแก่ตัวอย่างชัดเจน ทั้งที่น่าสังเกตประเทศจีนหลังจากที่ตัวเองผ่อนเบาในการทำศึกสงครามกับไวรัสแล้วเนี่ยก็เริ่มส่งความช่วยเหลือไปหลายประเทศครับที่เราเห็นชัดเจนแม้กระทั่งอเมริกาเองจีนก็ส่งไปครับ ส่งไปที่นิวยอร์ก และส่งไปอีกหลายเมืองทั้งที่ทรัมป์เนี่ย จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับสีจิ้นผิงเมื่อสัปดาห์ก่อนอ้างว่าได้ปรึกษาหารือกันแล้วแต่ว่าทรัมป์ก็ยังมีทัศนคติท่าที ที่เป็นอันตรายต่อประชาคมโลก อ้างว่า WHO เนี่ยเอียงข้างจีน อ้างว่าดีนะอเมริกาไม่ทำตามที่ WHO แนะนำว่าให้อย่าสกัดกั้นคนจีนเข้าสหรัฐทรัมป์บอกเราไม่เชื่อเราก็สกัดกั้นเห็นไหมถ้าเราปล่อยให้คนจีนเข้ามาในช่วงนั้นมันจะ มีการแพร่ระบาดกันหนักหน่วงขนาดไหน นี่คือท่าทีล่าสุดของทรัมป์ซึ่งณจุดนี้อเมริกายังไม่สามารถอ้างได้ว่า สามารถจะชะลอการแพร่ระบาด ตัวเลขของอิตาลีสเปน 2-3 วันที่ผ่านมาดูเหมือนจะเริ่มนิ่ง <coughs> และก็จะไม่พุ่งขึ้นไป เป็นเส้นตรง แต่เริ่มเอียงออก ทางขวาที่เรียกว่า flatten the curve คือให้เส้นกราฟเนี่ยมันแบนลง ไม่ใช่พุ่งตรงไปแต่ว่าถึงแม้ว่า จะ เริ่มแบนลงเนี่ย จำนวนคนเสียชีวิตในสเปนอิตาลีต่อวันก็ยัง 400-500 คนนะครับ นี่คือจุดที่น่าเป็นห่วง คนตายเนี่ยหมื่นกว่าคนทั้งสิ้นประเทศต่างๆเหล่านี้ เยอรมันฝรั่งเศส อังกฤษ อิตาลีสเปน ครั้งหนึ่งเคยเป็นมหาอำนาจนะครับประเทศต่างๆเหล่านี้ เป็นมหาอำนาจที่มีเศรษฐกิจชั้นเยี่ยม มีมาตรฐานการแพทย์ชั้นเลิศ และมีปัญญาชนมีผู้นำที่มีความชาญฉลาด มีประวัติศาสตร์ เป็นพันๆปีครับ แต่วันนี้พอมาเจอไวรัสยุคสมัยใหม่ เห็นชัดเจนนะครับว่ามีความสับสนอลหม่าน ขาดความเป็นผู้นำและก็ขาดการ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีความมั่นใจในความเป็นเลิศของตัวเองมายาวนานจนกระทั่ง ตายใจว่า ไวรัสทำอะไรตัวเองไม่ได้หรือว่ามีไวรัสก็คงจะปราบปรามจัดการได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นครับ ความจริงเห็นชัดเจนเลยครับว่า ไวรัสตัวนี้สายพันธุ์ใหม่ คนเก่งที่สุดที่เป็นหมอนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ของโลกตะวันตกนั้น ยังไม่สามารถจะ เจาะลงไปได้ว่ามันคืออะไร รู้รหัสพันธุกรรมแล้วแต่ยังไม่สามารถวิเคราะห์ว่า จะใช้วัคซีนอะไรที่จะเอาให้อยู่ อเมริกาจะเป็นตัวอย่างครับ ว่าความล้มเหลวของ ความเป็นมหาอำนาจ อันเกิดจากความประมาท ทัศนคติ ที่ฉันต้องมาก่อนอเมริกา first พอเจอกับวิกฤต ที่ธรรมชาติ ต้องการจะสั่งสอนลงโทษ มหาอำนาจเหล่านี้กลายเป็นเหยื่อที่น่ากลัวมากๆเลยครับ ระดับโลกเราเห็นครับว่าจีนเริ่มจะฟื้นอู่ฮั่นเลิก Lockdown กิจกรรมมนุษย์เริ่มจะกลับมาในเมืองจีนแต่ชะลออย่างช้าๆนะครับ เขาก็จะกลับมาด้วยความระแวดระวังเขาไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเปิดประตูอ้าซ่าให้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แล้วความเป็นจริงผมเชื่อว่าคนไทยเราก็คงจะเริ่มตระหนักว่า ต่อไปนี้คำว่ากลับสู่ชีวิตปกตินั้น ไม่มีแล้วครับ ถึงแม้ว่า โควิด -19 จะเริ่มคลายตัวเราจะ สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ แต่การกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม คงจะเป็นไปไม่ได้ครับ และทั้งโลกก็จะเจอกับซีนารีโอหรือว่าฉากทัศน์ภาพใหม่ post COVID โลกหลังโควิดกับ pre COVID กับโลกก่อนโควิดจะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นหวังว่า คนไทยเราเองจะเริ่มตระหนักและเริ่มปรับตัวตั้งแต่ตอนนี้จะเป็นการปรับตัวที่เจ็บปวดที่ลำบากที่ต้องอดทนที่ต้องทำความเข้าใจ ที่ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่ต้องยื่นมือออกไปช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่เห็นแก่ตัว และที่ต้องเริ่มมองไปแล้วว่าพื้นฐานการเกษตรชนบทของเรานั้น อาจจะเป็นคำตอบต่อโจทย์ที่ยากที่สุดของประวัติศาสตร์โลก นั่นก็คืออาหารความเป็นอยู่ง่ายๆอยู่กับธรรมชาติการเคารพในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา การดูแลรักษาธรรมชาติ การให้สิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรานั้นอยู่ไปได้พร้อมๆกับเราไม่ทำลาย สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นส่วนสำคัญเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ เมื่อวานนี้ตัวเลขที่สบค.ประกาศผู้ติดเชื้อ38คนลดออกมาจากวันก่อนหน้านี้51โฆษกของสบค.คุณหมอ ทวีสิน ก็บอกว่าทำให้หัวใจพองโตแต่ก็เตือนว่าอย่าได้ ลดกาดหรือว่าอย่า ให้กาดลดลงเพราะเรายังประมาทไม่ได้ และวันเดียวกันกับที่คุณหมอทวีสินแถลงตัวเลขว่าลดลงเนี่ย ก็เป็นวันเดียวกันกับคนไทยจากอินโดนีเซียกลับมาที่หาดใหญ่ครับ ข่าวดีเราได้ยินเพียงไม่กี่ชั่วโมงเราก็เริ่มต้องตระหนักแล้วว่า ยังมีข่าวร้ายที่เราจะต้องเตรียมการป้องกัน ตัวเลขของคนไทยที่กลับมาจากอินโดนีเซีย ไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาสุลาเวสีที่อินโดนีเซียเนี่ย เดิมทีตัวเลขบอกว่าจะกลับมา111คน โดยสายการบินเหมาลำไลออนแอร์ที่คุณธานินทร์ใจสมุทรอดีตสสประชาธิปัตย์เป็นคนประสาน กลับมาจริงๆ76ท่าน เหลือ24เนี่ยเพราะว่าตรวจร่างกายแล้ว ไม่สบายครับมีไข้ครับ ก็เลยมีการกักตัวเอาไว้ที่นั่น เพื่อจะตรวจให้ละเอียดว่าเป็นโควิดหรือไม่ กลับมา76ท่านนั้นก็มีการตรวจอีกครับ ปรากฏว่าตัวเลขของคนที่ มีไข้ หรือว่าเข้าข่าย สุ่มเสี่ยงต้องสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อเนี่ย42คนทีเดียวครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นตัวเลขที่คงจะตอกย้ำคำเตือนจาก ทางโฆษกของสบค.ว่า ตอนนี้แหล่งของการแพร่เชื้อนั้นมาจากคนไทยที่กลับจากต่างประเทศเป็นหลักแล้วล่ะ จึงต้อง ระมัดระวังและต้องเอาจริงเอาจังกับการควบคุมการกลับเข้ามาของคนไทย ซึ่งขณะนี้ก็รออยู่หลายชุดนะครับ และก็รอให้มีความชัดเจน ที่มีการประกาศวันก่อนว่าโดยเฉลี่ยแล้วจะให้คนไทยเนี่ยกลับมาประมาณ200คนต่อวัน โดยที่ทางการไทยจะจัดเที่ยวบินพิเศษ เพราะว่ามีคำประกาศห้ามสายการบินต่างประเทศเข้าประเทศมา จนถึงวันที่ 18 เมษายนครับ ดังนั้นจะมีเที่ยวบินก็ต้องเป็นเที่ยวบินพิเศษ ขณะนี้สถานทูตไทยในหลายประเทศก็มีตัวเลขที่รอคิวอยู่ของคนไทยที่ต้องการจะกลับ ซึ่งแน่นอนครับมีจำนวน อาจจะเป็นหมื่นก็ได้ เราก็เห็นข่าวคราวไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อเมริกาญี่ปุ่นอินเดีย อิหร่าน มาเลเซีย สิงคโปร์ล้วนแล้วแต่มีคนไทยที่ ต้องการลงทะเบียนเพื่อที่จะขอกลับบ้าน นี่คือการบริหารที่สำคัญครับ เพราะว่า จำนวนที่พัก ที่จะให้คนกลับมาแล้วต้องกักตัว 14 วัน โดย State Quarantine หรือ โดยไปกักตัวณจุดที่ทางการ กำหนดให้เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องวางแผน ต้องหาที่ทาง และจะต้อง จัดหาอาหาร แพทย์ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นงานที่มีภาระเพิ่มขึ้นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่พอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าความเสี่ยงเนี่ยมาจากคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและกลับมาอาจจะแพร่เชื้อได้เนี่ย เป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆแล้วตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด ดังนั้นตัวเลขที่เราค่อนข้างจะดีใจเมื่อวานนี้ว่ามีแค่38คนที่ติดเชื้อใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้51ก่อนหน้านี้ก็100ต้นๆเนี่ย เราต้อง ระมัดระวังมากๆเพราะผมเชื่อว่าจากนี้ไปตัวเลขจะเพิ่มขึ้น เพราะเราก็เห็นชัดเจนครับแค่กรณีเดียวจากอินโดนีเซีย ก็มีคนติดเชื้อ24ที่ยังอยู่อินโดนีเซียบวกกับ42ที่ อยู่ในข่ายที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ก็60คน70คนแล้วครับนี่ยังไม่นับจากจุดอื่นๆที่จะกลับมาและที่อาจจะมีกรณีติดเชื้อใหม่ก็ได้ ดังนั้นต้องมีมาตรการที่จะต้องเข้มข้นต่อไปครับ เคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงหรือไม่ก็อยู่ที่ว่า ประชาชนจะร่วมมือกันจริงจังแค่ไหนในการที่จะอยู่บ้าน ที่จะดูแลรักษาระยะห่าง และที่จะเอาจริงเอาจังกับกฎเคอร์ฟิว เหลือเชื่อนะครับที่ยังมีคนฝ่าฝืนเคอร์ฟิว ทั้งที่ แค่6ชั่วโมงเอง 4 ทุ่มถึงตี 4ซึ่งปกติเป็นเวลาที่ไม่ควรจะมีกิจกรรมนอกบ้านอะไรมากมายอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกที่ประกาศออกมาว่าลูกใครไม่สำคัญถ้าฝ่าฝืนเคอร์ฟิวต้อง ลงโทษเหมือนกันหมด เพราะว่าลูกสาวของท่าน ไป ละเมิดฝ่าฝืนเคอร์ฟิวครับ ศาลท่านก็ตัดสินโดยด่วน เข้าใจว่า เมื่อสารภาพแล้วก็ลดโทษจำคุก3 เดือนแต่ว่าก็เข้าใจว่ารอลงอาญากระมังครับ แต่ว่าท่าทีของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและผู้ใหญ่ข้าราชการของประเทศไทยทั้งหลายควรจะมีทัศนคติแบบเดียวกันนั่นก็คือว่า ยิ่งใกล้ตัวเอง ยิ่งต้องรักษากฎหมาย ยิ่งเป็นคนใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ยิ่งต้องให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน ว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยถ้ายังมีการเล่นเส้นถ้ายังมีระบบอุปถัมภ์ ถ้ายังมีการใช้สิทธิพิเศษอภิสิทธิ์ ก็แปลว่าท่านกำลังจะบอกว่า สังคมไทย ยังมีชนชั้น และถ้าถึงจุดนั้นคนที่เขาเห็นว่าความไม่ยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น ในภาวะที่ทุกคนต้องเสียสละ ท่านก็อาจจะอยู่ลำบากนะครับเพราะว่าจะมีปฏิกิริยาจากประชาชน ในลักษณะที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึง นี่คือ บทเรียนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้มีตำแหน่งแห่งหนผู้มีอำนาจหน้าที่ ผู้ที่ รักษากฎหมาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีถึงแม้ว่าจะเป็นกรณี ที่ไม่ได้เป็นข่าวคราวใหญ่โตอะไร แต่ว่าเป็น ข่าวคราวที่สำคัญสำหรับความรู้สึก สาธารณะร่วมกัน ประชาชนต้องรู้สึกว่านี่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียสละร่วมกันเพื่อจะนำพาประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป ดังนั้น ทั้งหมดนี้เช้าวันนี้ จึง เห็น ปรากฏการณ์ ที่เราต้องการที่จะ วิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมา เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับคุณหมออุดมคชินทร ที่ปรึกษาท่านนายกในกรณีนี้ท่านก็บอกว่าเราตอนนี้อยู่ทางสองแพร่ง ทางหนึ่งเราไปแบบอิตาลีสเปนคือตัวเลขคนป่วยไข้เพิ่มขึ้น โดยไม่รู้จุดนิ่งเมื่อไหร่ อีกทางหนึ่งก็คือการที่เราเคร่งครัดกับตัวเราเองและพยายามดันให้เส้น curve เส้นกราฟเนี่ยไม่พุ่งตรงขึ้นไปจำนวนผู้ป่วยนั้นเอียงออกมาทางขวาที่เรียกว่า flatten the curve อยู่ที่คนไทยแล้วล่ะครับ ว่าจะร่วมมือกันแค่ไหนจริงจังแค่ไหนเพราะว่าจะมีหมอ กี่คนเก่งขนาดไหนอุปกรณ์มากมายเพียงใดจะมีคำสั่ง ภาวะฉุกเฉินเข้มข้นอย่างไรถ้าประชาชนไม่ร่วมมือ หรือมีบางส่วนที่ยังฝ่าฝืนแล้วก็เป็นตัวทำให้เกิดการแพร่เชื้อนั้น ไม่ สงบลงนี้ ก็เอาไม่อยู่ครับ นี่คือประเด็นที่ทุกคนควรจะต้องรับทราบ และควรจะต้องให้เห็นว่าสถานการณ์เช่นนี้เป็นสถานการณ์ไม่ปกติ และนิสัยเดิมๆวิธีการคิดแบบเก่าๆวิธีการคิดว่าตัวเองได้อะไรก่อนคนอื่น วิธีการคิดว่าการได้เปรียบคนอื่นเป็นความเก่งกาจสามารถ ไม่ใช่แล้วครับ เห็นไหมครับว่าพอมีการ Lockdown มีเคอร์ฟิวเราก็จะเริ่มเห็นปัญหาสังคมที่เราแต่ก่อนนี้อาจจะไม่ได้สำนึกไม่ได้ตระหนัก เช่นมีจำนวนคนตกงาน มีจำนวนคนที่ไม่มีที่พักอาศัย มีจำนวนของคนที่หาเช้ากินค่ำแล้วไม่รู้ว่า พรุ่งนี้อาทิตย์หน้า จะยังมีอาหารการกินหรือไม่ ทั้งหมดนี้ เดิมทีเราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ว่า มีจำนวนมากมายขนาดนี้ มีการคาดการณ์ว่าคนตกงานจะมีเท่าไหร่ มีตัวเลขชุดหนึ่งครับ สภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการการค้าและอุตสาหกรรมไทย ผมจะให้ดู เพราะว่า ตัวเลขประมาณการนี้น่าสนใจมากเราจะได้รู้ ว่า ความรุนแรงของปัญหานั้นเนี่ยมี มากมายเพียงใด ตัวเลขนี้บอกว่าคนตกงานที่ประมาณเนี่ย จากนี้ไป จนถึง เมษาสิ้นเดือนนี้เนี่ย อาจจะตก 6.5 ล้านคนทีเดียวครับ ประมาณการนะครับว่าอาจจะมีคนตกงานถึง 6.5 ล้านคน วาดภาพว่าคนตกงาน 6.5 ล้านคนที่รัฐบาลมีมาตรการผ่านคณะรัฐมนตรีพิเศษ เป็นแพ็กเกจที่ผมเรียกว่าเป็นบาซูก้าเลยเป็นปืนใหญ่เลยเนี่ย2 ล้านล้านบาททั้งเงินกู้ทั้งงบพิเศษทั้งหลาย แต่ว่าที่จะช่วยคนที่ลำบาก เดือนละ 5,000 บาท เดิมที3 เดือนตอนนี้ก็จะขยายเป็น6 เดือนเนี่ย จะให้ได้ประมาณ9 ล้านคน แต่ว่าก็ให้ได้แค่เดือนละ 5,000 บาท และได้แค่6 เดือนเท่านั้นนะครับ 5,000 บาท คนเดียวอยู่ได้หรือเปล่า ยังสงสัยเลย ต้องมีรายได้ด้านอื่นอย่างไร แล้วถ้ามีครอบครัวจะดูแลอย่างไร และถ้าตัวเลขประมาณการว่าคนตกงาน6,500,000 คนเนี่ยณเดือนเมษายนนะครับ เราไม่รู้ว่าพฤษภามิถุนาจนถึงสิ้นปีถ้าหากวิกฤตนี้ยืดเยื้อออกไปเนี่ย จะไปถึงจุดไหน เอาเป็นว่าประมาณการที่หน้าจอนะครับที่มาจากสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการการค้าอุตสาหกรรมไทยเนี่ย บอกว่า1ลูกจ้างในร้านค้าร้านอาหารในห้างต่างๆเนี่ย ประมาณ1ล้านคนที่ตกงาน2ร้านค้าย่อย รายย่อย 840,000 คน แผงลอย 90,000 คน ร้านนวดแผนโบราณร้านเสริมสวย 3.7 แสนคน ร้านอาหาร 2.1 แสนคน แรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ปิดชั่วคราวหลายแสนคน เด็กจบใหม่ 500,000 คนตกงาน และคนตกงานสะสมของเดิมด้วยอีก 400,000 คนแต่นั้นเขาประมาณการที่ 6.5 ล้าน นี่เรารวมครอบครัวด้วยหรือยัง รวมลูกหลานคุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วหรือยังไม่แน่แต่ถ้าตัวเลขนี้มี ในระดับ 6.5 ล้านคนเนี่ย จะต้องคิดต่อไปว่า นี่คือคนที่ลำบากจริงๆที่ต้องอาศัยเงินเดือนเดือนต่อเดือนเนี่ย แต่ถ้าเรามองกว้างออกไปก็คือชนชั้นกลางที่รายได้หายวูบไปเลยนี่ อาจจะไม่ตกงานอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเลขทางการเหล่านี้ แต่ว่า อยู่ใน ข่ายที่ลำบาก ข่ายที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นผู้ผลิตให้ GDP ประเทศมีสูง แต่ต่อไปนี้เขาจะกลายเป็นตัวถ่วงเพราะว่าเขาไม่สามารถผลิตได้สองเขาต้องรับผิดชอบ ความเป็นอยู่ของธุรกิจ ฉะนั้น SME ที่เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจระดับกลางของไทยเราเนี่ย ก็จะหดหายไป นี่คือความสำคัญของการที่ต้องมีมาตรการที่จะต้องมา ไม่เพียงแต่เยียวยาระยะสั้นแต่จะต้อง มี เงินที่จะต้องให้เขา กลับมามีธุรกิจมีวิถีชีวิตใหม่ นี่คือสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนี่คือตัวอย่างของประเด็นปัญหาที่จะต้องหาทางออกกันอย่างเร่งรีบและยั่งยืนต่อไป มาตรการของคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้2ล้านล้านบาทนั้นยังต้องดูในรายละเอียดครับว่าจะเข้าถึง จุดสำคัญสำคัญที่ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ใช้ยาแรงเนี่ยต้องใช้ยาถูกจังหวะและต้องใช้ ในจุดที่ถูกต้องด้วยครับ เพราะมิฉะนั้น ถึงแม้จะมีปืนบาซูก้าแต่ถ้ายิงผิดที่ ยิงผิดเป้า ก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud